ผู้ชมตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการแงะตัวฝาหน้านะฮะออกมานะฮะ ตอนนี้ฝาหน้าก็หลุดมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นฝาหน้านะฮะที่มีอาการรั่วนะฮะ มันรั่วตรงมุมด้านนี้ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการทำความสะอาดตัวแผ่น ฝาหน้านะเรียบร้อยขูดกงขูดกาวออกหมดเรียบร้อยอันนี้เป็นแผ่นฝาหน้าเดิมนะที่เราถอด นะผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการประกบนะฮะตัวฝาหน้านะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะประกบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่ประกบเข้าแบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการขันน็อตล็อกต่างๆให้แน่นนะฮะ ฝาหน้าเราแห้งๆเลยนะฮะอันนี้เปิดฝาหน้ามาซีลกาวใหม่นะจุดที่ไม่รั่วของเดิมอะอยู่บริเวณมุมนู้นนะมุมด้านบนนะเหนือคอมแอร์ขึ้นไปนะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดมาซีลกาวใหม่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะฮะ วันนี้ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เขาจะมาทำการ service นะแก้ไขในเรื่องของ ฝาหน้ามันรั่ว ฝาหน้ามันรั่วนะจุดที่มันรั่วอยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงใน เหนือคอมแอร์นะฮะ มีคราบน้ำมันนะมันรั่วออกมาจริงๆอ่ะคันนี้เขาไป ทำที่ศูนย์มาแล้วนะฮะเปลี่ยนตัวฝาหน้ามาใหม่มาแล้วนะฮะเขาบอกทำมา ได้ยังไม่ถึงปีเลยนะฮะรั่วอีกนะฮะ จุดที่มันรั่วก็คือ เนี่ยจุดเนี้ย เนี่ยเห็นมีคราบน้ำมันแล้วก็ คราบฝุ่นที่มันไปเกาะกับคราบน้ำมันมันน่าจะรั่วมาพักใหญ่แล้วนะฮะ แต่ทีนี้เจ้าของเขาก็ขี้เกียจกลับไปเคลมที่ศูนย์นะเขาก็เลย มาหาเราให้เรา จัดการแก้ไขให้ใหม่นะฮะก็ขั้นตอนนะฮะเราก็ต้องการเปิดตัวฝาหน้านี้ออกมาใหม่เลยนะฮะ เพื่อที่จะล้างความสะอาดแล้วก็ซีลกาวใหม่แล้วก็แปะเข้าไปอีกรอบหนึ่ง นะครับผมนะขั้นตอนในการทำงานของ การซีลกาวฝาหน้าใหม่นะในกรณีที่มันรั่วแล้วมีคราบน้ำมันนะมันรั่วได้รอบเนี่ยแหละไม่รู้ละมันจะรั่วตรงไหนนะฮะถ้ามันรั่วออกมามันก็จะมีคราบน้ำมันออกมาอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยให้เราเห็นนะครับในกรณีที่ กาวฝาหน้ามันรั่วนะก็ต้องถอด ออกมาซีลใหม่โอเคเดี๋ยวเราจะมารื้อนะถอดตัวฝาหน้านี้ออกมาเพื่อที่จะ ซีลกาวกันใหม่นะครับผม ผู้ชมตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการแงะตัวฝาหน้านะฮะออกมานะฮะ กำลังทำการแงะตัวฝาหน้าออกมานะครับผม ตอนนี้ก็แงะนะหลุดออกมาละหลุดออกมาละสำหรับตัว ฝาหน้านะฮะ จะค่อนข้างแน่นนิดหน่อยนะฮะตัวฝาหน้านะฮะจะค่อนข้างแน่นนิดหน่อย ตอนนี้ฝาหน้าก็หลุดมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นฝาหน้านะฮะที่มีอาการรั่วนะฮะ มันรั่วตรงมุมด้านนี้ รั่วตรงมุมด้านนี้นะฮะนี่ รั่วตรงมุมด้านนี้ด้านที่อยู่ตรงคอมแอร์นะฮะ อันนี้ฝาหน้าเขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะ อันนี้คือไปทำที่ศูนย์มารอบหนึ่งแล้วเขาเปลี่ยนฝาหน้ามาใหม่เรียบร้อยแล้ว นะฮะแต่ก็ยังรั่วอีกนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะใช้ตัวฝาหน้าเดิมนี่แหละเราไม่ได้เปลี่ยนฝาหน้าใหม่ให้นะฮะใช้ตัวฝาหน้าเดิมนี่แหละที่จะทำการ ซีลกาวกลับไปใหม่นะแต่เราต้องเคลียร์เรื่องความสะอาดอะไรให้หมดก่อนนะฮะเคลียร์เรื่องความสะอาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะก่อนที่จะ ประกอบกลับนะครับผม แล้วก็ในส่วน ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะ คงจะฉีดล้างไม่ได้เพราะว่า คันนี้เขาไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเขาไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะฉะนั้นอาจจะได้แค่ซับๆนะฮะเพราะว่าถ้าเราฉีดล้างเนี่ยน้ำมันที่เราล้างมันจะไหลลงไปที่อ่างน้ำมันเครื่องเลยจะไปปนกับน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการทำความสะอาดตัวแผ่น ฝาหน้านะเรียบร้อยขูดกงขูดกาวออกหมดเรียบร้อยอันนี้เป็นแผ่นฝาหน้าเดิมนะที่เราถอดมาเลยนะเดี๋ยวเราจะใช้แผ่นเดิมนี่แหละในการประกบปิดเข้าไปไม่ต้องเปลี่ยนแผ่นใหม่ นะฮะอันนี้คือล้าง นะฮะทำความสะอาดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทั้งด้านนอกและด้านในขูดคราบกาว ต่างๆออกหมดแล้วนะฮะอันนี้สำหรับตัวแผ่นฝาหน้าที่เจ้าของรถเขาไปเปลี่ยนมาจากศูนย์นะอันนี้คือเปลี่ยนอันใหม่แล้วมาจากศูนย์นะแต่มันยังรั่วอีกมันรั่วอยู่บริเวณมุมตรงนี้นะฮะ ตอนที่ก่อนที่เราจะแกะมันรั่วอยู่บริเวณมุมนี้นะครับผม ส่วนไอ้ตรงหน้าเครื่องเองนะ เราก็ได้ทำการนะฮะ ขูดกาวขอบแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะ บริเวณหน้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือ พร้อมที่จะเอาตัว แผ่นฝาหน้านะกลับมาประกอบกลับมาประกบนะครับผมอันนี้ก็คือฉีดล้าง นะทำความสะอาดไว้รอแล้วนะครับผม ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในตัว บริเวณตรงด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับผมจุดที่มันรั่วก็คือตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเหนือคอมแอร์เนี่ยแหละจุดที่มันรั่ว นะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะเราก็จะทำการลงกาว ที่แผ่นฝาหน้านะฮะแล้วก็เอาตัวแผ่นฝาหน้าเนี่ยกลับไปประกบที่ด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับ ผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการซีลกาวนะ ที่ตรงฝาหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำตัวฝาหน้านี้นะที่ซีลกาวเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะฮะกลับมาประกบที่ตัวนะฮะหน้าเครื่องนะ หน้าเครื่องตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมแล้วล่ะเตรียมพร้อมที่จะเอาฝาหน้ามาประกบนะได้แล้วนะเพราะว่าเรา ได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ขูดกาวต่างๆนะที่มันอยู่ตามขอบของหน้าเครื่องเนี่ย ออกหมดแล้วนะทำสะอาดรอไว้แล้วนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนำตัว ฝาหน้านี้นะไปประกบนะที่ตัว ด้านหน้าเครื่องนะอันนี้คือเราลงกาวเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมเอาไปประกบพร้อมเอาไปประกอบแล้วนะครับ นะชมตอนนี้เราได้ทำการประกบนะฮะตัวฝาหน้านะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะประกบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่ประกบเข้าแบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการขันน็อตล็อกต่างๆให้แน่นนะฮะน็อตล็อกฝาหน้าทั้งหมดนะขันล็อกให้แน่นทุกตัวนะครับผมแล้วก็ รอให้กาวแห้งก่อนนะฮะรอให้กาวแห้งก่อนนะถึงจะ ประกอบส่วนควบอะไรส่วนควบอื่นๆได้นะฮะเพราะว่า ถ้า ปิดฝาหน้าปุ๊บแล้วไปใส่อะไรส่วนควบเลยโอกาสที่มันจะไปโดนกาวพวกนี้ได้นะฮะก็จะทำให้ งานซีลกาว ไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องทำการปล่อยให้ตัว กาวนะที่เราซีลไปเนี่ยมันแห้งก่อนนะฮะถึงจะ ประกอบอะไรส่วนควบต่างๆพวกนี้ได้นะครับผมนะ อันนี้คืองานซีลกาวฝาหน้านะฮะงานซีลกาวฝาหน้า แก้ไขในส่วนของเรื่องฝาหน้ามันรั่วนะฮะ ฝาหน้ามันรั่วนะสามารถ ใช้ฝาเดิมเนี่ยละในการซีลกาวได้นะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน ฝาหน้าใหม่นะฮะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนฝาหน้าใหม่ ใช้ฝาหน้าเดิมเนี่ยสามารถซีลกาวได้นะฮะ ซีลกาวให้มันอยู่ให้มัน ไม่รั่วได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะขันน็อตนะให้แน่น แล้วก็ปล่อยให้กาวแห้งก่อนเราค่อยมาประกอบอะไรส่วนควบต่างๆที่เหลือนะครับผม คุณผู้ชมตอนนี้นะฮะกาวก็ได้แห้งแล้วนะฮะหลังจากที่เราประกบตัว ฝาหน้าเข้าไปนะฮะ กาวแห้งแล้วเดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปนะเราก็จะประกอบอะไหล่ส่วนควบนะ ภายในห้องเครื่องนะฮะก็จะเสร็จละก็แค่นี้เองนะฮะมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะสำหรับการ ซีลกาวฝาหน้านะฮะแล้วก็อันนี้เราก็เปลี่ยนตัว ซีลใน เพลาข้อเหวี่ยงหน้าด้วยนะเพราะว่าถ้าแกะออกมาแล้วยังไงมันก็ มีความเสี่ยงนะที่มันจะรั่วถ้าจะใช้ตัวเดิมเพราะฉะนั้นการซีลกาวฝาหน้าเราก็จะทำการเปลี่ยนไอ้เจ้าซีล มูเล่นะซีลเพลาข้อเหวี่ยงหน้าไอ้มูเล่หน้าเนี่ยด้วยนะเปลี่ยนให้ด้วยนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับงานซีลกาวฝาหน้าใหม่นะคือ <coughs> สามารถใช้ฝาหน้าเดิมได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนฝาหน้าใหม่นะในกรณีที่ จะบอกว่าไง รั่ว ครั้งแรกหมายถึงว่าเครื่องยนต์ที่ประกอบมาจากโรงงานแล้วรั่วเนี่ยใช้ฝาหน้าเดิมได้เลยนะแต่ในกรณีที่ถอดเข้าถอดออกหลายรอบเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ฝาหน้าเดิมมันจะใช้ไม่ได้นะฮะก็ต้องขึ้นอยู่กับ ลักษณะด้วยนะว่าฝาหน้าเนี่ยเคยรื้อมาเยอะหรือยังถอดมาหลายรอบแล้วหรือยังนะถ้าไม่ได้ถอดหลายรอบก็ หรือว่าถอดครั้งแรกก็สามารถใช้ฝาหน้าเดิมนี่ได้เลยนะในการแกะออกมาซีลกาวใหม่โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนฝาหน้าใหม่นะครับ ผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการนะประกอบนะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ชิ้นส่วนอะไรส่วนควบต่างๆนะประกอบหมดเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราถอดไอ้เจ้าฝาหน้านี้ออกมาทำการซีลกาวใหม่นะฮะเนื่องจากตัวฝาหน้ามันรั่วเอาลองตัดเครื่อง ตอนนี้เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดขึ้นมาแล้วนะฮะเครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาแล้วนะครับผม ทุกอย่างทำงานเป็นปกติดีนะ เดี๋ยวเราจะมายกรถดูนะตรวจเช็คตรวจทานนะงานประกอบของเรานะว่ามีจุดไหนรั่วซึมอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าคันนี้เข้ามา ถอดตัวฝาหน้าเพื่อซีลกาวใหม่นะฮะมันรั่วอยู่ตรงบริเวณมุม ด้านเนี้ยด้านขวามืออยู่เหนือคอมแอร์มันรั่วหน่อยนึงนะ มันรั่วหน่อยนึงเจ้าของก็เลยอยากจะซีลใหม่ทำใหม่นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการฮะยก รถขึ้นมาแล้วนะฮะ มาดูซิว่ามีรั่วมีซึมจากงานประกอบของเราหรือเปล่านะครับผมนี่ กาวฝาหน้านะฮะซีลกาวใหม่นะฮะ แห้งๆเลยนะฮะแห้งๆเลย นะฮะไม่มีรั่วไม่มีซึม นะฮะแห้งๆเลย นะครับผม ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะจุดที่มันรั่วมันรั่วอยู่ตรงนู้นบริเวณมุมนู้นนะ บริเวณมุมนู้นที่มันรั่วอยู่นะของเดิมที่มันรั่วมานะครับผม ฝาหน้าเราแห้งๆเลยนะฮะอันนี้เปิดฝาหน้ามาซีลกาวใหม่นะจุดที่ไม่รั่วของเดิมอะอยู่บริเวณมุมนู้นนะมุมด้านบนนะเหนือคอมแอร์ขึ้นไปนะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดมาซีลกาวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แห้งๆเลยนะอันนี้เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแล้วนะครับผม ก็เสร็จสิ้นนะไปด้วยดีนะสำหรับงานซีลกาวฝาหน้านะ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะฮะ เรียบร้อยดีนะไม่มีจุดรั่วซึมแล้วนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะไปด้วยดีอีกหนึ่งคันนะ คือคันนี้จริงๆเขาบอกเจ้าของรถแจ้งว่าเคยไปทำที่ศูนย์แล้วเปลี่ยนตัวฝาหน้ามาใหม่แล้วก็ใช้งานได้ไม่ถึงปีมันก็รั่วอีกอย่างตามที่เห็นนะทีนี้เขาขี้เกียจกลับไปศูนย์แล้วนะเขาก็เลยมาหาเราให้เรา จัดการดูแลให้นะในเรื่องของตัว ฝาหน้าที่มันรั่วนะอันนี้เราก็ใช้ฝาหน้าเดิมนั่นแหละเราไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะฮะเพียงเราถอดออกมาทำสะอาดแล้วก็ซีลกาวใหม่แค่นั้นเองมันก็ใช้งานได้นะครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนตัว ฝาหน้าตัวใหม่นะ มันสามารถใช้ฝาหน้าตัวเดิมได้ในกรณีที่แบบรื้อไปครั้งแรกนะหมายว่าเครื่องประกอบมาจากโรงงานแล้วรั่วเนี่ยรื้อครั้งแรกแบบเนี้ย ก็สามารถซีลกาวได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้ามันรื้อบ่อยๆหลายๆครั้ง 3-4 ครั้งแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่อยู่นะครับต้องดูตาม สถานการณ์ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะสำหรับงาน service ซ่อมบำรุงของทางร้านเรานะอ.เจริญยนต์เซอร์วิส by อุ๊คุงนะฮะ ก็คันนี้มาด้วย อาการเรื่องฝาหน้ารั่วเราก็จัดการนะเปิดฝาหน้าออกมาทำการซีลกาวให้ใหม่นะเรียบร้อยนะแล้วก็เปลี่ยนตัวซีล เพลาเข้าเหวี่ยงหน้าด้วยเลยทีเดียวนะครับผม เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีไม่มีรั่วไม่มีซึมแล้วนะจากการตรวจเช็คจากการตรวจสอบนะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะการบำรุงรักษารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะฮะแล้วก็ Mazda BT 50 Pro นะเครื่อง 2.0 เครื่อง 2.2 แล้วก็เครื่อง 3.2 นะครับผมซึ่งเราทำกันเป็นประจำ service กันเป็นประจำนะฮะ สำหรับ 2 รุ่นนี้ 2 ยี่ห้อนี้นะทั้ง Ford แล้วก็ Mazda BT 50 Pro นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ